สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผู้ร่วมรายการของเราก็คือพันตำรวจโทภัทร อัตถากรนะครับก็ได้มาช่วยให้รายการนี้มีสีสันขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ด้วยความยินดีครับก็อยากจะมาช่วยฮะอยากจะเห็นรอยยิ้มของประชาชนคนไทยนะครับ
ครับ
อยากจะเห็นยิ้มสยามซึ่งเป็นของคนไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคนไทยนี่มีภาษากาย ที่งดงามอ่อนหวานนะครับท่านครับ
การทำงานให้กับประชาชนหรือทำงานให้กับมวลชนส่วนใหญ่นั้นจำเป็นต้องมีการเสียสละจำเป็นต้องหลีกซึ่งผลประโยชน์อันหอมหวน
ครับ
ใครๆก็อยากได้
ครับ
เงินทองลาภยศใครๆก็ต้องการนะครับ
ครับ
แต่ว่าท่านจะต้องทำอะไรตอบแทนและท่านทำด้วยใจจริงหรือเปล่าถ้าทำด้วยความจริงใจแล้วท่านได้รับการยกย่องชมเชยอย่างจริงใจนะก็ถือว่าท่านประสบความสำเร็จนะครับเออแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้บ้านเมืองเรามันยังไงกัน ดีขึ้นไหมขณะนี้
ผมคิดว่าดูแล้วน่ากลัวนะครับแต่เราจะมองให้สบายใจผมว่าความขัดแย้งสูงแต่ถ้าเผื่อรู้จักการประนีประนอมการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นถ้ามันยุติได้นะครับทีนี้การเมืองจะเริ่มพัฒนา
อืม ครับ
แล้วก็จะเข้าใจกันดีขึ้นนะครับที่ที่ผมเป็นห่วงนะฮะไม่อยากให้นักการเมืองเนี่ยขยายผลคือเรียกว่าอะไรฮะขยายผลโจมตีฝ่ายตรงข้ามมากมากไปหรือว่าเอาเรื่องเท็จมาพูดแล้วขยายผลเสียหายมากมาย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าพูดอย่างนี้นะฮะ
อย่ายุให้แยก
มันจะ ใช่จะยุติกันไม่ได้ฮะ
แตกสามัคคี นะครับคนเรานี่ต้องมีคุณธรรมนะครับต้องมีจิตใจที่
ครับ ครับ
สะอาดบริสุทธิ์ทำอะไรก็ตามถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีใครว่าหรอกครับ
ท่านครับหลักของการประนีประนอมนี่นะฮะ
ครับ
ที่จริงหลักใหญ่ๆเลยนะครับ หลักหนึ่งนะฮะเป็นเพียงหลักเดียวนะครับ ต้องแยกคนออกจากปัญหานะครับ
อ่า
ถ้าพิจารณาปัญหา นะฮะต้องพิจารณาอย่างจริงจังและหนักแน่นนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าจะดูคนนะฮะ เราต้องใช้ความสุภาพนุ่มนวลให้กลมกล่อมนะฮะ
อ่า อือฮึ
แล้วมันก็จะยุติได้ครับนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ต้องอย่างนั้นครับ
ครับ
ครับ
คือที่จริง การประนีประนอมจริงๆต้องดูนะฮะความต้องการที่แท้จริงของแต่ละกลุ่มเนี่ย
อืม อืม
คืออะไรนะฮะ
ครับ
ผมเท่าที่ผ่านมานะฮะหลายยุคหลายสมัยหลายรัฐบาลนะฮะ ความต้องการที่แท้จริงของผู้ที่คัดค้านอีกฝ่ายหนึ่งหรือโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ก็เพื่อที่จะให้ตัวเองนะฮะได้บริหารประเทศ
อืม
พออีกฝ่ายบริหารประเทศเอาละเอาเขาลงได้ตัวเองขึ้นมาตัวเองก็ต้องทำให้ดีบริหารให้ดีถ้าตัวเองบริหารไม่ดีเขาก็ต้องเอาลงเหมือนเดิมนะฮะ
ครับก็ต้องยอมเคารพในกติกาซึ่งกันและกัน
ครับ ครับครับ
นะครับ คำตัดสินใดๆหรือว่าความยุติธรรมเท่านั้น ที่จะครองโลกนะครับสามารถจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับครับ
ทุกอย่างจบลงด้วยความยุติธรรมนะครับความยุติธรรมก็คืออะไรนะครับก็คือสิ่งที่ทุกคนหรือว่าเขาได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นความถูกต้อง
ครับสิ่งที่ทุกคนควรพึงจะได้รับนะฮะ
พึงได้รับ
ครับผม
นะครับ
แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่า สถาบันใดก็ตามนะฮะถึงจะได้รับความเชื่อถือสูงเพียงใดก็ตามก็คงจะไม่มีสถาบันใดที่จะทำถูกต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าอย่างสถาบันศาลก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานสูง
มาตรฐานสูงครับแต่การของเราก็มีเวลาที่
ครับ
ใกล้ถึงจุดเวลาที่ต้องจากกันแล้วนะครับ
ครับครับ
ฉะนั้นมีอะไรสักนิดไหม
ก็คงต้องฝากเรื่องความสามัคคีนะครับนะฮะคิดดีทำดีนะฮะก็อย่าให้ใครยั่วยุได้นะฮะ
ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ก็คง ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ